ฟังกันด่วนๆครับนี่คือข่าวด่วนจริงๆจากแฟนเพจวอลเลย์บอลเวียดนามการันตีเพิ่มแรงสนับสนุนว่าตู้เย็นของเวียดนามนั้นเป็นผู้ชายหลานเปอร์เซ็นต์ครับเนื่องจากว่าตู้เย็นนั้นถอนตัวออกจากการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยอ้างสาเหตุการตัดสินใจจากครอบครัวทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามาต่างออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับบางคนบอกว่าทำไม ตู้เย็นเนี่ยมักจะถอนตัวในการแข่งขันใหญ่ๆทั้งเอเชียทั้งระดับโลกแบบนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนๆเวียดนามทุกคนพยายามที่จะปกป้องตู้เย็นหลังจากที่ชาวต่างชาติประนามว่าเธอเป็นผู้ชายแต่แฟนวอลบอลเวียดนามก็ไม่เคยกล่าวหาหรือไม่เชื่อในตัวเธอว่าเป็นผู้ชายจริงๆและมาถึงตอนนี้มันเป็นแรงสนับสนุนทําให้แฟนๆวอลบอลเวียดนามหลายคนขันมาเชื่อแล้วว่าตู้เย็นปืนใหญ่ของเวียดนามนั้นอาจจะเป็นผู้ชายจริงๆ เดี๋ยวเราติดตามฟังรายละเอียดและคอมเมนต์จัดหักจะเต็มกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแอดมินจาครับอยู่กับช่องจาที s เอสเช่นเคยอัปเดตเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลที่รวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปหากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจแอดมินขอแนะนำ o u t u b e Premium กับโปรสุดพิเศษราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุมิวเดิมได้รับประกันตลอดการใช้งานมีแอดมินคอยให้บริการตลอดสนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปได้เลยที่ AdDoggy PM อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JATNS ด้วยนะครับถือว่าเป็นข่าวด่วนมากๆครับณนะตอนนี้จากแฟนเพจวอลบอลเวียดนามสดๆร้อนๆเลยนะครับเรื่องของการแข่งขันวอลบอลหญิงชิงแชมป์โลก2025นั่นคือ ตู้เย็นครับหมายเลข10หรือที่ชาวเวียดนามเรียกว่าเหงียนทริบิกเวียนนะครับที่ชาวไทยเราตั้งฉายาให้คือตู้เย็นปืนใหญ่แห่งเวียดนามซึ่งก่อนหน้านี้นะครับอย่างหมายเลข12ผู้เล่นหมายเลข12ชุดยู 21, 21ของเวียดนามเนี่ยก็โดนสุ่มตรวจเพศไปแล้วก็ถูกแบนไปในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงย2 1ชิงแชมป์โลก2025ที่หลายคนเนี่ยน่าจะได้ติดตามข่าวกันนะครับซึ่งทำให เวียดนามเนี่ยถูกปรับแพ้แล้วก็ถูกตกไปแข่งในอันดับสุดท้ายนะครับและคลิปนั้นแอดมินก็ได้นําเสนอไปแล้วด้วยซึ่งได้บอกในคลิปว่านี่คือข่าวใหญ่มากๆสําหรับเวียดนามสําหรับวงการวอลเลย์บอลตู้เย็นเนี่ยถ้าตู้เย็นถอนตัวออกจากชิงแชมป์โลกมั่นใจได้เลยว่าการันตีได้เลยว่าตู้เย็นอาจจะเป็นผู้ชายแน่นอนร้อยเปอร์เซนพันเปอร์เซนและในที่สุดครับวันนี้ทางแฟนเพจวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า ตู้เย็นนั้นถอนตัวออกจากการแข่งขันวอลเย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก2025เป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากสาเหตุการตัดสินใจของครอบครัวนะครับและเหตุนี้นะครับทำให้แฟนๆวอลเย์บอลเวียดนามเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอยากจะเห็นตู้เย็นไปเล่นในระดับเอเชียในระดับโลกนะครับแต่ในเมื่อมีการจัดก,การแข่งขันตู้เย็นกลับปฏิเสธแล้วก็ถอนตัวออกจากทีมทําให้แฟนๆวอลเย์บอลเวียดนามเนี่ยจากที่ไม่เชื่อว่าตู้เย็นเป็นผู้ชายและในตอนนี้ ต่างคนต่างมาคอมเมนต์นะครับถล่มกระทบต่อเจ้าตัวเป็นอย่างมากนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าในระดับเอเชียตู้เย็นก็ถอนตัวไม่แข่งในระดับโลกตู้เย็นก็ถอนตัวไม่แข่งเห็นแข่งแค่ในอาเซียนเท่านั้นนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุอีกหนึ่งข้อสงสัยและสามารถจะเป็นแรงสนับสนุนนะครับให้เชื่อและมั่นใจได้เลยว่าตู้เย็นนั้นอาจจะเป็นผู้ชาย หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาพยายามที่จะปกป้องตู้เย็นนะครับจากสื่อต่างชาติจากแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติที่พยายามที่จะโจมตีตู้เย็นว่าเป็นผู้ชายแต่มีแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามนี่ต่างออกมาตอบโต้ออกมาปกป้องแต่มาจนถึงวันนี้เนี่ยได้รับข่าวว่าตู้เย็นถอนตัวอาจจะกลัวที่จะตรวจเพศหรืออาจจะเป็นผู้ชายจริง,รงๆนะครับนี่คือเรื่องราวข่าวใหญ่สําหรับวงการวอลเลย์บอลเวียดนามมากๆนะครับ เพราะตู้เย็ยนเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักของวอลเลย์บอลเวียดนามเลยแหละในการเอาชนะไทยได้ครั้งล่าสุดเนี่ยก็ทําคะแนนไปโอ้โหเกือบ2เซตนะครับทำคนเดียวซึ่งไม่เคยมีวอลเลย์บอลหญิงคนไหนที่จะทําได้ขนาดนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลกันบ้างครับว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรความคิดจะเปลี่ยนไปไหมหลังจากที่เคยเข้าข้างตู้เย็ยนว่าเป็นผู้หญิงอย่างมุมมองแรกเขาบอกว่า จริงๆตอนนี้มันเริ่มน่าสงสัยแล้วนะสำหรับตัวของตู้เย็นหรือว่าแฟนๆต่างชาติเนี่ยเขาจะพูดถูกมุมมองต่อมาครับตู้เย็นกลัวที่จะโดนแบนหรือเปล่าอาจจะถูกสุ่มตรวจเหมือนกับดังที่ฮองผู้เล่นยู1ของเวียดนามหมายเลข12นะครับที่โดนตรวจโดนสุ่มไปแล้วก็ถูกแบนไปในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงยู1ชิงแชมป์โลกนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามมุมมองต่อมานะครับบอกว่า หรือว่าการดราม่าของตู้เย็นหลายปีที่ผ่านมามันอาจจะไม่ชัดเจนมากแต่มาในครั้งนี้อาจจะชัดเจนสำหรับตู้เย็นแล้วมุมมองต่อมานะครับนี่ยิ่งทำให้แฟนๆประวัตลประเทศไทยเนี่ยจะหัวเราะดังๆเนื่องจากตู้เย็นถอนตัวเพราะว่าหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเพศมุมมองต่อมานะครับบอกว่า ทุกคนก็ต้องเข้าใจ FIBB นั้นไม่ได้มีไม่ได้อยู่ในกฎระเบียบที่ชัดเจนของขั้นตอนการตรวจสอบเพศว่าใครคือเพศชายเพศหญิงเมื่อขั้นตอนไม่ชัดเจนก็จะส่งผลให้กับนักกีฬากังวลใจก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับบอกว่าที่สำคัญคือมันจะเป็นการละเมิดของแท้ส่วนตัวนักกีฬาด้วยมุมมองต่อมานะครับบอกว่าถ้าคุณไม่ผิดหรือคุณไม่ใช่ผู้ชายจริงๆคุณไม่จาเป็นต้องถอย ก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าแต่เขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องของครอบครัวและนี่คือการตัดสินใจของครอบครัวอีกหนึ่งคนเข้ามาตอบกลับว่าฉันไม่เชื่อเนื่องจากครอบครัวไม่สนับสนุนเจ้าตัวได้ยังไงถ้าหากไม่กลัวความผิดนี่คือเวทีระดับโลกที่จะทําให้ตู้เย็นนั้นเชิดชายและโดดเด่นไม่น้อยมุมมองต่อมานะครับบอกว่าคุณต้องเข้าแข่งขันถ้าคุณไม่ผิด เพื่อพิสูจน์ให้นานาชาติได้เห็นว่าคุณไม่ใช่ผู้ชายอย่างที่เขากล่าวหาก็มีคนมาตอบกลับคอมเมนต์นะครับบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันก็ยิ่งทําให้เขาสงสัยว่าสรุปแล้วตู้เย็นนั้นเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่ามุมมองต่อมานะครับบอกว่าตลอดการที่มีดรามา่าฉันสาบานได้เลยว่าฉันพยายามปกป้องตู้เย็นมาโดยตลอดจากแฟนคลับชาวไทยและต่างชาติ แต่มาในตอนนี้มันอาจจะเป็นตามที่เขากล่าวหาจริงๆมุมมองต่อมานะครับบอกว่าน่าเบื่อจริงๆแบบนี้ตัวเองจะได้รับแรงกดดันตลอดไปจากนานาชาติและพวกเขาจะกล่าวหาเวียดนามเราได้ตลอดถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงถ้าไม่ผิดจริงๆก็คงไม่ถอนตัวแบบนี้มุมมองต่อมาครับหรือเหยียนที่บิ๊กเตียนจะกลัวเจอการแบรนด์เหมือนกับเด็กๆยูยี่สิบเอ็ดดังที่ห้อง คอมเมนต่อมานะครับบอกว่านี่มันก็ชัดเจนและค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วนะว่าตู้เย็นนั้นเป็นผู้ชายแน่นอนมุมมองต่อมาครับบอกว่าถ้าคุณไม่ไปแข่งขันในระดับโลกแบบนี้มันจะเป็นการพิสูจน์และการันตีให้กับนานาชาติมั่นใจมากขึ้นว่าคุณนั้นเป็นผู้ชายมุมมองต่อมาครับแน่นอนว่าแฟนๆฟัตบอลชาวไทยจะหัวเราะเยาะเยอะอย่างหนักคอมเนตนต่อมานะครับบอกว่า ถ้าคุณทําเช่นนี้แฟนๆจะสงสัยคุณมากขึ้นมุมมองต่อมานะครับบอกว่าตอนแรกฉันก็ปกป้องตู้เย็นมาโดยตลอดนะแต่พอถอนตัวกระทันหันแบบนี้เนี่ยมันทําให้คนสงสัยจริงๆว่าเรื่องที่ชาวต่างชาติเขาพูดนั้นอาจจะมีมูลจริงๆมุมมองต่อมาครับทําไมไม่สู้ให้ชัดเจนถ้าเป็นผู้หญิงจริงๆไม่มีอะไรที่ต้องกลัวตรวจไปก็พิสูจน์ได้แท้มุมมองต่อมาครับ แฟนๆปกป้องมาอย่างยาวนานแต่วันนี้กลับกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาความเชื่อมั่นของแฟนๆวัลบอลเวียดนามต่อตู้เย็นมันเริ่มหายไปแล้วคอมเมนต์ถัดมานะครับถ้าถอนตัวเพราะว่าอาการบาดเจ็บฉันยังเข้าใจได้แต่ถ้าถอนตัวเพราะว่ากลัวการตรวจเพศนั่นมันคือเรื่องใหญ่มากๆมุงมองต่อมาครับเพราะเราเคยภูมิใจในกีฬาคนนี้ ที่มีพลังและสามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามโดยการเอาชนะไทยได้ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาแต่ในครั้งนี้กลับกลายเป็นว่าเขายิ่งทําให้แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามและทั่วโลกต่างสงสัยในตัวของตัวเองมุมมองต่อมานะครับบอกว่าต่างชาติเขาบอกตลอดว่าเวียดนามนั้นใช้ผู้ชายเล่นในวอลเลย์บอลหญิงพวกเราปกป้องและเถียงกันแทบตายแต่สุดท้ายมันอาจจะเป็นจริงมุมมองต่อมาครับ จริงๆเราอยากจะให้สมาคมวอลเลย์บอลเวียดนามนั้นออกมาชี้แจงตรงๆอย่าปล่อยให้แฟนๆนั้นสับสนแบบนี้เลยคอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าถ้าตัวเย็นนั้นเป็นผู้หญิงจริงๆถือว่านี่ถือว่าเป็นการทำร้ายทางจิตใจมากเลยนะเพราะถูกกดดันจากทั่วโลกมุมมองต่อมาครับถ้ามันไม่จริงทำไมไม่ยืนยันชัดเจนด้วยเหตุผลการยอมตรวจซะเลยจะได้จบๆไป นี่ยิ่งทําให้แฟนๆทั่วโลกเนี่ยเขาสงสัยมากขึ้นมุมมองต่อมานะครับบอกว่าพวกเขาทุกคนอยากจะภูมิใจในทีมแต่ตอนนี้กลับรู้สึกอึดอัดแทนมุมมองต่อมานะครับแฟนบ,บอลเวียดนามคนนี้บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของทีมชาติแล้วแต่มันคือภาพลักษณ์ของสหพันธ์และประเทศคอมเมนต์ถัดมาครับ บางทีตู้เย็นนั้นอาจจะบาดเจ็บและก็มีปัญหาเรื่องของครอบครัวจริงๆแล้วครอบครัวควรสนับสนุนเขาอย่างมากเพราะนี่คือเวทีระดับโลกรายการใหญ่ระดับโลกแบบนี้อาจจะทำให้ตู้เย็นนีแจ้งเกิดและไปเล่นในลีกต่างประเทศได้แต่เจ้าตัวกับเลือกปฏิเสธไม่ไปหลายครั้งทางการแข่งขันเอเชียและระดับโลกยิ่งทำให้แฟนๆต่างชาตินั้นสงสัยในเจ้าตัวมากขึ้นคอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งที่แฟนๆทั่วโลกเขาพูดกันและเป็นข่าวลือกันเธอไม่ยอมพิสูจน์ให้เขารู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับถ้าเขาเป็นผู้ชายจริงๆคนทั้งชาติคงหมดศรัทธากับวอลเลย์บอลไปอีกนานคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่สําคัญที่สุดของเจ้าตัวและของวอลเลย์บอลเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกแบบนี้เราไม่ได้แข่งขันในเวทีระดับโลกง่าย ครอบครัวไม่สนับสนุนหรือเขากลัวความจริงจะถูกเปิดเผยก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องราวคอมเมนต์นะครับที่แอดมินได้สรุปรวบรวมมาฝากในคลิปนี้นะครับซึ่งคอมเมนต์นั้นมีเยอะมากนะครับหลายแฟนเพจว,วันเวียดนามเนี่ยก็ต่างออกมาโพสต์ออกมาพูดถึงประเด็นเหล่านี้กันค่อนข้างมากนะครับแฟนๆต,ต่างๆเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์แปดสเป็นในทางเดียวกันคือหรือว่าตัวเย็นนั้นอาจจะเป็นผู้ชายตามที่ แฟนชาวไทยแฟนอาเซียนแฟนต่างชาติเขาสงสัยกันหรือเปล่าทั้งที่แฟนแฟนลเลบอลเวียดนามนั้นต่างก็ปกป้องตู้เย็นอยู่ตลอดแต่มาในครั้งนี้ทําให้พวกเขาเริ่มหมดศรัทธาและจะทําให้ต่างชาติเนี่ยยิ่งม,มั่นใจมากขึ้นอีกว่าเจ้าตัวตู้เย็นนั้นเป็นผู้ชาย นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่แอดมินได้รวบรวมและนําเสนอกันในคลิปนี้หากใครชื่นชอบคลิปดังกล่าวนะครับก็ฝากกดไลค์ share, กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจในการทําคลิปใหม่ต่อไป ep นี้แอดมินจ่าทีนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ